ค่ะเหรียญกับบูชาไปแล้ว
ปู่พญานาคครับอยู่หน้าศาลปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ ก็เป็นห้องเพิ่นครับ ก็เป็นห้องเพิ่น ขอโชคให้ลาภขอให้บารมี
มาแล้ว
กันครับ เอามาแล้วตาปื๊ด พระเอกมาแล้วครับวันนี้ ตาปื๊ดมาแล้วครับ ตาปื๊ดมาแล้วพลาดไม่ได้
เอาเลขให้ญาติโยมหน่อย
เจ้าเห็นเลขหรือยัง
ยังไม่เห็นเลย
เจ้าเห็นเลขหรือยัง
ตัวไหนตัวไหนมีเด็ดไหม มาอีกแล้วครับ
มันสว่างสว่างเลยตะปื๊ดเลยไหม
มานั่งมานั่งดีๆนั่งดีๆไปไหนมา
สว่างสวยๆใช่ไหม ไปไหนมาซะก่อนนะ
ไปเปลี่ยนยางรถมานี่
อ้าว
รถมอเตอร์ไซค์มันจะเน่า
เอ้าไม่ใช่มันจะอ่อน
ถ้าบูชาเหรียญไปด้วยจะถูกเลขนี้เด้อเขาบอก เขาบอกถ้าท่านบูชาเหรียญกลับบ้านไปจะถูกเลขนี้ด้วย
บูชาไปแล้วค่ะ
อ๋อบูชาเมื่อกี้บอก
สายบุญจ้า
มาหลายเที่ยวแล้วครับ
อ๋อบูชาไปครั้งก่อนแล้วบอก
ครับ
ตาปื๊ดโชว์แล้วครับ มาแล้วช็อตเด็ด
นี่คือสิซื้อไม่ได้นะ
ครับให้ผู้นี้
ช็อตเด็ด
ตอนนี้มันเหลือบาทละ50 บาทแล้วครับ94 95เนี่ย
พระเจ้าเขาสิเข้ากล้องเขาคนนี้
งวดว่าหันบ่ได้ก็ย้อนมันเต็มเลยจ้ะ
ตาปื๊ด
บาทกับบ่ยาก
โชว์มาแล้ว
เจ้าไปสัมภาษณ์แม่หอมหวนมาแล้วสิแม่หอมหวนได้เลขยัง
นี่อยู่ในเลขสามตัวนี้มี
เด้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วตาปื๊ดนี่ช็อตเด็ด สวัสดีค่ะ
จำได้เนาะ
จำได้ไหมว่า
มือนี้พระอาจารย์ไม่ได้เรียนไปรับมาแล้ว
อ๋อพระอาจารย์เรียน
พระอาจารย์ไม่ได้เรียนมือนี้
โอ้ครับผม
โทรมาหาผมตะกี้ให้หลวงพ่อโต้งบอก
ว่าอาจารย์ว่าจะอยู่กับคน
เอาคือว่าบ่ได้เรียก
แม่เลี้ยงเอาไปเลยเด้อเจ้าถ้าเกิดคนรวยเขาเรียกแม่เลี้ยง
ใครอยากมีโชคใครอยากมีโชคครับ
ตาปื๊ด
ตาปื๊ดทัก
เดี๋ยวสิไปแจกชุด10 ใบ
ตาปื๊ดทักแรงตาปื๊ดทักแรงงวดนี้
95นี่เมื่อกี้ผมไปดอนปูตาลอตเตอรี่ไม่มีขายแล้ว
มีไหม
เอามาให้เนี่ย
ไม่มีครับ
เขาสองเจ้ามาหาเจ้าอยู่นี่มัน
โอ้ครับ
ไปแล้ว
เอาตัวใดก็ได้ว่าตะปูให้
แล้วแต่โชคนะครับเนาะแล้วแต่วาสนาเฮานะครับเนาะ
ว่าเจ้านั่งมา
เพิ่นมา
เปลี่ยนยางรถมาเลย
เนาะ
ค่ะ
เปลี่ยนยางมอไซค์มันจะหน้าปากกระมัม
ติดตามไว้ค่ะ
หน้ามันจะสักขายเรียนได้ปะ
มหาสารคามครับเดินทางมา
ต่อคำชะโนด
โอ้ครับผมมาคารวะปู่ชีปะขาว
นี่กันสายเพิ่นเพิ่นหลายเที่ยวแล้วล่ะ
โอ้มาเรื่อยอยู่นะครับเนาะครับผม
มาเทศผาปาน้ำเพิ่นกัน
โอ้ครับครับครับสาธุสาธุนะครับ
เอฟซีตาปื๊ดตัวนี้
<laughs>
รุ่นแรก รุ่นแรก
<laughs> ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ขอให้
ค่ะ
ครับ
โชคดีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ดีเด้อแม่
โยมที่มาใหม่เชิญไปไหว้ข้างในได้เลยเด้อ
นานนานนานมาแล้วจับเปิด
ต้องมีเสียงเลยนะตะปืดมาทั้งเสร็จ
เออ ว่าไงแนวทางเราวันนี้ตะเปิด
เอาแล้ว ว่าเลข2 82นี่อยู่โตแล้วของมัน
ตะเปิดจัด ตัวไหนบ้าง
ครับ
จัดตัวไหนบ้าง
อันนี้ก็เสียงเจ้าบ่แม่นบ่
เนี่ยกระช่องเจ็บมาหาย
อันนี้ช่องเจ้าเนี่ยเนาะ
เออ
ที่เป็นสัมภาษณ์แม่หอมหวนนี่
อ่า
ใช
นะ
ใช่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 
่เออติดตามติดตามตะเปิดติดตามเลย
ติดตามไว้ อ่า
เออ
ชอบ
อืม
อันไหน
แต่ว่าห้ามทิ้งเลขอึงเด้อเลขอึงนี่มาแรงนะเลขอึงเนี่ยอะไร
อ่ะอ่ะ
ตะปืดเลขอื่นยังคงเดิมเหรอ
เออ
คงเดิมครับเลขอึงนี่โอ้ยคงเดิมเลย อันนี้มันมาใหม่เด้
อืม อันนี้มาใหม่
ครับมาเมื่อวานนี่ตอน
เหรอ
อ่า
โอ้สด
ค่ำๆนี่แหละ
โอ้
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนร้อนค่ะ
นี่
ตัวนี้
ตัวนี้ มาใหม่อันนี้นะ
ครับผม
นี่สดๆร้อนๆ
อืมแดงตัวแดงแจ๋เลยครับ
แต่ว่าอย่าทิ้งอะไรนะตะปืด
อย่าทิ้งเลขอึง
ได้ยินไหมท่านผู้ชม
อ๋อ
30เลขอึง30ไม่
อ๋อ
อ่า
แน่มันจะอาจจะออก 3ตัว
แล้วก็ตรงกับ แล้วก็ตรงกับตะปืดไปเปลี่ยน
อ่า
เป็นยาง
มอเตอร์ไซค์มา30ค่ะท่านผู้ชม 5ด้วย
อ่า
ครับ
อ่า
มี5ด้วยค่ะใช่ไหม
รถคันนี้ขี่มาเกิดครับ
ครับ ครับ
ตาเปิดสั่ง
นี่อันนี้เลขไล่ใหม่ครับ
ครับ
โชว์
เออ
มาใหม่
ให้ดู
มาใหม่เพิ่งมาใช่ไหมตาเปิด
เพิ่งมาเมื่อวานสดๆร้อนๆตอ้นจะค่ำแล้ว
โอ ครับครับ อืม
พระอาทิตย์จะลงไปที่ประเทศอเมริกาแล้วมา
อื
เลขนี้มาเมื่อวาน
มมาเอาแอดมินเดินทางมาพอดีครับเลขตัวนี้ครับเอา
เมื่อกี้พ่อพันธุ์ก็จะมาสัมภาษณ์แต่ไปวัดอะไรไม่รู้
เบอร์
อืม
อะไรเขา channel อะไร channel ก็ไม่รู้เขาล้มไปหนึ่ง channel แล้วอะไรตอนนี้เปิดใหม่
<laughs>
อะไรตาพันที่อยู่ร้านมือถือที่บ้านแดงอ่ะ
ครับครับครับ
ค่ะเอาว่าเป็นยังค่ะแต่ก็
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ตามเรื่อยๆ
มหาเฮงมาก่อนเพื่อนละดีแล้ว
มหาเฮงมาก่อนเพื่อน
เออจัดหนักเลยเออ
จัดเต็มจัดไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เออ
30ยังเหมือนเดิมแล้วตะปืดบอก
เอากี่ใบแล้วเหมากี่ใบแล้ว
เอากี่ใบแล้ว
โอ้10 ใบแล้ว เป็น10 ใบ
30 เนี่ย
แล้ววันนี้มหาเฮงไม่จ่ายค่าเหรียญบอก
เออ
วันนี้มายังไม่ได้จ่ายค่าเหรียญ
วันนี้ไม่ได้มาจ่ายค่าเหรียญครับ เออยังก่อน
<laughs>
ยังก่อนไม่ต้องรีบ
ยังก่อนเออ ว่าจะ
รอช็อตเด็ดอยู่เลย
เออรอช็อตเด็ด
เออ
อืม เอา
ถ้ามหาเฮงมาจ่ายค่าเหรียญก็จะแจ๋วเลยแล้ว
อะไรจะมีอะไรให้อีกเหรอ มีอะไรให้อีก
ให้ช็อตเด็ดอีกเลย
เออเอา
นี่เอาไปซื้อเลยรับรองถูกแน่นอนเขาบอก
ตะปืดมั่นใจตัวไหนเลขอยู่ในนี้
นี่มัน 59มันใจ59เนี่ย95เนี่ย
ชอบตัวไหน โอ้ยมันเต็มอีกแล้ว
อ๋อ
มันเต็มอยู่มันซื้อไม่ได้หรอก
459เหรอ 495
ครับ ครับ
95กลับหัวมันลงก็ยังจะเต็มอีกอยู่เนี่ย
อืม
กลับหัวมันลงก็เป็นช่องเจี๊ยบเลยเนี่ย
ตะปืดฝันไหมได้เลขตัวนี้มานี่
ซื้อฝันไหม
เมื่อคืนฝันเห็นเห็บหมาแม่มันออกอย่างวะ อู้เห็บหมาเป็นร้อยเลยเดียว
เห็บ อ๋อ
ได้แล้วถูกแล้วมั้งเนี่ย
เอ้มันเป็น
35แล้ว
เห็บหมาเนี่ยมันเป็นเลขอย่างวะเห็บหมา
เห็บ เห็บ
เห็บหมามันเป็นเลขยัง
เห็บก็
เยอะเลยบ่เห็บนี่ตะปืด
เป็นกำเลยแล้วเอามีดขูดขูดหลังหมาแล้วมันก็หล่นลงไปที่พื้นไหม้
โอ ตะปืดฝันเห็นเห็บเกาะอยู่ตัวหมา
อ่า ครับแล้วแดงหลังหมานี่แดงเลยเป็นแผลเล้ยโอ้ย
โอ เป็นเลือดซิบออกมาเลย
แต่เยอะมากเลยเห็บเยอะมากเลย
อื
มันมาจากไหนวะเห็บอ่ะ
ม
เห็บมันอาจจะมันถูกเลขอะไรวะเห็บเนี่ย
อืม เมื่อคืนนี่ตีฝันเมื่อคืนนี่ตี
เออ
ครับหรือว่าจะถูกเลขอึ่ง
หึ เห็บ
เห็บแต่ว่า
เห็บดูดเลือดหมาตะปืดไป เอา อะไรมีด
มีดไปขูด
เอามีดไปขูดใช่เอามีดไปขูดขูดตัวจากตัวหมา
ขูดขูด ขูดเห็บเนาะ
ครับวุ้นล่วงลงดินพุบพุบเลย
โอ้ห่วย
เป็นตัวเป่งๆนะตัวมันเป่งๆหมดเลย
เออ มันดูดเลือดเต็มที่แล้วนะ
ครับมันกินเต็มที่เลย
เอาใครเข้ามารับชมรับฟังก็ ตีช่วยตะปืดหน่อยครับ
ตีหวยเป็นอะไรก็ไม่รู้ตีไม่เป็น
ตีหวยให้ตาปืดหน่อยว่าน่าจะมาตัวไหนเห็บตัวไหน
อืม พรุ่งนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว
น่าจะฝันดีอยู่นะตาปืด
เนาะเห็บนี่แม่
ครับ
อ่า อ่า
เห็บนี่มหาเฮงพาม่วน
อืม
มหาเฮงม่วนซื่น
โอ้ FC ตัวจริงค่ะ
ครับผม ผู้ใดตีความฝันให้ตาปืดได้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ปูเน้นย้ำ
คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ผู้ใดอยากอันไหนก็ได้ เอาที่แน่ ตาปืดก็จะถิ่ม30เนาะตาปืด
อืมใช่
เอา10 ใบแล้วใช่ไหม หรือว่ากี่ใบแล้ว
10แล้วครับ
10 รอบไป10 ใบแล้วครับ
โอ้โห
มาตาปืด
นั่นควักออกมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมาให้ดูชัดๆเดี๋ยวจะหาว่าตะปืดพูด
ล่อไป10 ใบแล้ว 30ไม่ทิ้ง
ไม่นั่นมาแล้วค่ะ
ทิ้งไม่ได้ตัวนี้ทิ้งไม่ได้ ยังไงต้องซื้อให้ได้30เนี่ย มันเกิน10 ใบนั่นน่ะ ฮะซื้อตัวไหนบ้างเนี่ยเอามาโชว์หมดเลย
อืม FC เผื่อ FC หน่อย FC เรายิ่งเยอะอยู่นี่
มีแต่ 30แล้วนี่
อือหือ
มัน 30อย่างเดียวเลยนี่
อื
นี่ 30
นี่ใครว่า
ม
อย่างเดียวเลยนี่10 ใบ
ตะปืดพูดเล่นจัดไปเลยนี่
อืม
นี่10 ใบมีแต่30อย่างเดียว
อ
โอื
ม้
นี่10 ใบนี่มีแต่30อย่างเดียวเลยนี่10 ใบ
อืม
10 ใบนี่มีแต่30อย่างเดียวเลยนี่เห็นไหม
อืมเมา
เรียงดีๆหน่อยสิตะปืดนี่ก่อนสิ โอ้แอดมินจับน้ำสิบอลมีเด็ดจะไปแกนไล่มือบ่เนาะเฮา ฮะเวลามันออกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยเขาไปตรวจเจอลายมือแอดมินเนี่ยตะปืดอดเลยนะ
อ่า ครับอดเลยใช่
อดเลยอดเลยเสร็จแอดมินเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรมือ
30เอาไป10 ใบแล้ว
10 ใบแล้วนี่
มาแล้วค่ะเรียงนี้เลย
2 4 6
อืม อืม
8 10 นี่
อ
ครับผม
อย่างละ2
ื
ใบ 2 ใบ
ม
ใครอยากตามตะปืดก็จัดได้เลยนะครับผมตะ
นี่
อืม
ปืดยังมั่นใจเป็นตัวเดิมครับ
30
ยังเหมือนเดิมค่ะ
30 5 30มันออก430ก็ได้2
อ่า
ใบ
เออ
ถ้าบอก030ได้4 ใบ
อืม
อ๋อนี่ตะปืดจัดแต่30เหรอคะเนี่ย
30อย่างเดียวเลยแล้ว30 เนี่ย
อืม
โอ้ ตะปืดไม่กลับเลยค่ะท่านผู้ชม30ฟันเดี่ยวมาแล้วค่ะห้ามทิ้ง
มั่นใจ มั่นใจมากตาปื๊ดงวดนี้
มันใจมาก พวกนี้แหละ
ท้องอึ่งท้องอึ่งใช่ไหม
ครับท้องอึ่งตัวเริ่มเลยถามอ่ะถามตัวใหญ่มาก
อื ม
อืม
อ
ก็บ่เห็นเลยเนาะอึ่งเพิ่นไปทางไหนแล้วเนาะ
ื ม
มันไปทางใดแล้วว่าอึ่งมาเศร้าไปไขประตูก็ไม่เห็นแม่อึ่งนี่ก็ได้
เออเห็นวันนั้นวันเดียว
เห็นวันเดียวอันมือวันศีล8 ค่ำนะวันเดียว
อืม
อ๋อ
อืม สำหรับตัวนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ ผู้ใดมักนำก็
อาจารย์สามารถนี่เป็นผู้ใด
จับนั่นมาครับเด้อ
จารย์ซาก็อยู่ในทีมช่องนี่แหละค่ะ
อาจารย์สามารถเลยเป็นผู้ใด
อยู่ในทีมช่องนี่แหละอยู่ใน ช่องของเรากันนี่แหละ
ครับผมผู้ใด
อาจารย์สามารถนี่ก็ให้หวยตลอดเวลาเลยเด้
ช่อง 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 YouTube เรานี่แหละ
ครับผม ก็ดูไปครับดูไปครับ ผู้ใดอยากมักนำก็จัดไปครับ
ครับ
แต่ที่แน่ตัวนี้ตะปื๊ดชอบ495
อืม
แล้วก็30
30
เออ จัดเลย
ครับ
มีเท่าไหร่เหมาให้หมด
เหมาเรียบ
เหมาเรียบ เอาครับเมื่อนี้ก็ขอบทางขอบคุณแนวทางเนาะขอบคุณแนวทางตาปืดครับ
ครับ ถ้าเกิดมันถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็เลขนี่วัดนี่ไปซื้อเลขวัดนี่
มีหลายช่องทางให้เลือก
ครับเลขวัด
ชอบตัวไหนจัดตัวนั้น
ใช่
อันนี้
เลขวัด
เด็กวัด เอา
นี่เลขวัด
ครับผม ผู้ใดมักนำตะปืดก็จัดได้ครับเด้อ เมื่อนี้ขอพูดหลายๆแนวทางของตะปืดครับโค้งสุดท้ายแล้วแอดมินก็นำมา ให้แนะนำเสนอให้ครับขั้นมักกะจัดครับบ่มักกะพานครับ
ครับ
ขอให้โชคดีมิใช่นะตาเปิด
ครับ
เอฟอวยพรให้ FC หน่อยสิ
ครับขอให้ FC มีความสุขเยอะๆได้รับหวยกันทุกทั่วหน้า
ครับผม
หวยนี่เวลาพระ ท่านปล่อยหวยก็นั่งอยู่ขัดสมาธิอยู่
อืม
เวลาคนเข้าไปก็ให้เลขไปเหมือนกัน
เออ
ให้แต่ละคนไปเหมือนกัน100 คนก็ถูกสักคนหนึ่งเลยไอ้คนที่ถูกเนี่ยมันแห่มาโอ้ยเนาะ
<laughs> เออ
100 คนก็ต้องถูกสักคนแหละให้ไปเหมือนกันนี่
ครับผม
ก็บอกไปแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน100
อืม
คนมันต้องเข้าสักตวงแหละ
ครับผม เอา
ใช่เวลาเขาปล่อยเลขเขาปล่อยแบบนั้นแหละ
ตามสูตรเนาะถ้าเพื่อนเนาะ
ทำสูตรแล้ว
เอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับมหาเฮงพาม่วน
มา
มหาเฮงม่วนซื่น
พาม่วนมันซื่น มาให้ม่วนซื่น
ครับ อันนั้น เจี๊ยบ
อันนี้ช่องอะไรตะปื๊ดจำได้ไหมเนี่ย
อัน165
<laughs>
อ่านอีกแล้วเหรอ
เอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
โอ้ ค่ะ
165 Channel
อืม
ค่ะค่ะ